สวัสดีครับ สวัสดี FC และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 10 มีนา 2565 นะครับ ซึ่งวันนี้มีบริษัทบ้านบริกจำกัดนะครับบ้านบริกจำกัดมาทำความสะอาดหลวงพ่อทวดนะครับ ก็กำลังบวงสรวงอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนที่หลวงพ่อบวงสรวงอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เขาจะล้างตั้งแต่เช้ายันค่ำนะ มีทำความสะอาดแล้วก็มี รมดำด้วยนะครับรมดำของรมดำหลวงพ่อทวดด้วย ไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่ครับจะเป็นพิธีบวงสรวงนะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระวิสารสิทธิคุณนะครับ หรือเจ้าคุณไพโรจน์นะครับทำพิธีบวงสรวงอยู่ หน้าฐานหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะครับ
คันธัพพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาโม สุมานาสังโฆ ปัจจุลันติสังราชาวิรุณโหตัสสะสติกุมพันธานังอาธิปตินามหเป็นลายทิมันโตทิมันโต วันวันโตยสติโนโมธรรมานาทังโส ปัจจิสังราชาโกเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ
ครับตอนนี้หลวงพ่อก็ทำพิธีบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เชิญตัวไปเลยเลยนะครับ
ออกแบบมาให้ใหม่เลยของเราวัดเดียวเลย
เดี๋ยวพี่ดำต้องบอกนะ เดี๋ยวถวายพระทวดสองไว้ตรงนี้มั่ง
ครับ เอาใหม่ไว้นี่อันนึงแล้วไปพระเจ้าตากอันนึง
นี่แล้วก็นู่นนะครับเจ้าต้นแบบ แบบนี่ได้ที่สงฆ์เราทั้งหมดเลยตรงนี้ได้นู่นได้นี่ได้นี่ได้
ครับผม
เดี๋ยวผม ที่หลังเผื่อมีเจ้าภาพอีกบอกร้านทำนี่นะทำตรงไหน
ครับ
มีเจ้าภาพเลยครับ ที่เขาเหมา
กำลังวิ่งมา
อ๋อ
สวัสดีครับ
บอกว่าจะช่วยค่าน้ำมัน
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม มีจิตเป็นกุศลนะนายกรองนายกอบต
ยังไงขอบคุณด้วยครับ
มาช่วย ช่วยกับเราหน่อยจะอยู่ที่มอ
อันนี้คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่จะให้คนขึ้นไปนะครับ ใช้เครนยก
บางทีแบบ อาจจะต้องมีแบบโยนเชือกช่วยพาดข้ามองค์ข้ามอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโยน
เดี๋ยวขึ้นไปด้วยพี่
เชือกแบบ หยิบพี่สุนทรมีบุ้งเต้าเปล่าบุ้งเต้าอยู่โน่นมีสักอันหนึ่งไหม
วันนี้ล้างอย่างเดียวใช่ไหมครับวันนี้
ล้างแล้วก็ลง แรงด้วยครับ
ลมดำด้วยอ๋อลงแรกด้วย
ครับให้เสร็จวันเดียวเลยครับ
เสร็จวันเดียวเลย
ครับขององค์หลวงปู่ นะครับแต่ว่าพระเจ้าตากถ้าทำทันก็จะทำวันนี้ทั้งพร้อมกันเลยครับครับ
โอ้ทำพระเจ้าตากด้วย อันนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วครับที่มาทำเนี่ย
มาเป็นปีที่4แล้วครับ
ปีที่4แล้วนะ
ครับ
บริษัทบ้านอะไรนะบ้านเล็กจำกัดนะครับ
ชื่อบริษัทบ้านลิกจำกัดครับ
นี่ทีมงานอุปกรณ์นะครับมีอันนี้ผงซักฟอกธรรมดานี่เนาะ
ผงซักฟอกธรรมดาครับไว้ทำความสะอาดครับ
ล้างพื้นด้วยล้างหลวงพ่อทวด
ครับแล้วเดี๋ยวจะมี แว็กขี้ผึ้งนะครับ
อ๋อ
ลงดำให้หลวงปู่ทวดด้วย
ปีที่4แล้ว
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ๆทำงานเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะทำแบบไหนนะครับ
ได้ยิงก่อนนะ
นั่น เจ้าของครับเจ้านายครับ คุณสุเทพครับ
อ๋อครับ
เจ้านายบริษัทบ้านลิกครับ
เนี่ย
ครับ
เป็นเท่าแก่นะเท่าแก่ใหญ่
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำยังไม่มาไปพักแดดก่อนเดี๋ยวร้อน
บรรยากาศร้อนแต่เช้าเลยนะครับ ร้อนมากร้อนมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายอยู่ด้านล่างให้ดูกันแล้วกันนะครับแดดร้อนแดดร้อนไม่ต้องขึ้นไปนะ ดูพวกพี่ๆเขาทำงานนะครับ มีรถเข็นมีรถน้ำของอบต.นะครับ เจ้าของบริษัทนะครับเจ้าของบริษัทเท่าแก่ใหญ่ เท่าแก่ใหญ่ขึ้นเองเลยนะครับ
ไหว้พระใช้บันไดซ้ายได้เลยครับขึ้นไป เที่ยวด้านหลังได้เหมือนเดิมลงบันไดนั่งขอพร ด้านองค์ใหญ่ด้านนอกองค์ใหญ่องค์เล็กด้านในปิดทององค์เล็กด้านใน
<laughs> เป็นรถน้ำ ของเทศบาลตำบลหนองพลับนะครับ เทศบาลตำบลหนองพลับแล้วก็เทศบาลเมืองหัวหินนะครับ มาช่วยกันนะครับ นายกอบต
เพราะจุดสุดท้ายคือจุดนี้แหละครับเตาเผาศพครับ ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ตอนนี้ทาง
ทำบุญลงศพก็ว่าไปสองอย่างนี้ทำให้ครบอย่างแนะนำบาทสองบาทไม่เป็นไร
พนักงานนะครับทางพวกพี่ๆเขากำลังจะพักกินข้าวนะครับ พักกินข้าวเที่ยงตอนนี้เที่ยงพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมต่อช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายน่าจะเป็นช่วงที่ลมดำนะครับลมดำหลวงพ่อทวด
เพราะเราทำบุญลงศพแล้ว ไม่ร่วมสร้างเตาเผาแล้วไปยังไงล่ะครับวาระ